สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนมีประสบการณ์เกี่ยวกับการนั่งรถเมล์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในกรุงเทพเนี่ยเป็นเรื่องปกติสำหรับการนั่งรถเมล์นะครับ ณ ป้ายรถเมล์แห่งหนึ่งนะครับ มีหญิงชราคนหนึ่งเนี่ยเมื่อรถเมล์จอดแล้วก็พยายามแบบค่อยๆเดินกระย่องกระแย่งนะลงมาจากรถเมล์ในขณะที่ลงมาจากรถเมล์แล้วหญิงชราคนนี้ก็ถามหญิงสาวคนหนึ่งบอกว่าเอ๊ะหนู รถเมล์สายเนี่ย จะมาอีกเมื่อไหร่ หญิงสาวคนนี้ก็หันไปมองคุณยายแล้วก็บอกว่า เอ๊ะ คุณยายเพิ่งจะลงจากรถคันนี้แท้ๆ เอ้าแล้วคุณยายจะไปไหนอะนะคุณยายก็บอกก็ไปปลายทางของรถคันนี้แหละ หญิงสาวคนนี้ก็ยิ่งแปลกใจว่าเอ้า แล้วคุณยายลงทำไม ทำไมไม่นั่งต่อไปเพื่อจะไปถึงปลายทาง นะคุณยายคนนี้ก็เล่าให้ฟังบอกว่า ในขณะที่ยืนอยู่บนรถเนี่ย ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งที่พิการ นะก็ไม่มีที่นั่งเลยบนรถเพราะเพราะบนรถเมล์เต็มหมดและสิ่งที่คุณยายเห็นก็คือว่า ไม่มีใครสักคนที่ลุกให้กับ ชายพิการคนนี้ ได้นั่ง แล้วคุณยายก็คิดในใจว่าฉันเนี่ย น่าจะ ลุกขึ้นแล้วก็ให้ชายพิการคนนี้นั่งแต่ว่าถ้าฉันลุกขึ้นแล้วเนี่ยเนื่องจากฉันเป็นหญิงชราเนี่ย แล้วชายพิการคนนี้ก็จะไม่กล้านั่ง อาจจะรู้สึกว่าเอ้ย โอ้โหหญิงชราแล้วเราแค่เป็นคนพิการไม่เป็นไร ยายคนนี้ก็ตัดสินใจที่จะลง โดยที่ชายพิการคนนี้จะได้รู้สึกว่าอ๋อหญิงชราคนนี้ลงแล้วไม่เป็นไรเราจะได้นั่ง โดยที่ยายก็คิดในใจว่าไม่เป็นไรรถสายนี้ เดี๋ยวก็มาอีก เราไปช้าหน่อยไม่เป็นไร นะ ก็เมื่อได้อ่านเรื่องนี้ก็รู้สึกมีความประทับใจว่าแท้ที่จริงแล้วชีวิตของเราเนี่ย ในการทำสิ่งที่ดีเนี่ย หลายคนจะคิดเยอะ ว่าเรา จะทำดีไหม จะทำดีไหม แต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมหนึ่งทิโมธีนะครับบทที่ หกเนี่ยนะครับในข้อที่ สิบแปด ก็ย้ำชัดบอกว่าจงกำชับให้เขากระทำดี ให้กระทำดีมากๆให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และไม่เห็นแก่ตัว สิ่งที่สังคมนี้กำลังขาดนะครับคือคนที่กระทำดีและกระทำดีมากๆเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พี่น้องครับเราทั้งหลาย เป็นลูกของพระเจ้านะให้เราจะกระทำดีและมีชีวิตที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตลอดเวลา นะครับ พบกันได้ใหม่ในรายการ Cereal ใส่ไข่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ